สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอดโจ เอฟ ซี หลาน้อยอุ้งอิงครับ เอาสวัสดีย่ำแรงครับผม ในคลิปนี้นะครับ เอาเสร็จภารกิจในการเลือก ผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อยนะครับ ชนะกันเรียบร้อยเป็นเอกฉันท์ครับ ทีนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง เยี่ยมสถานที่เมืองโบราณเมืองฟ้าแดดทรงยางผู้ใดทีมนะทีม พระเพิ่นมาจากไส พระจากศรีสะเกษ พระอาจารย์เพิ่นมาจากศรีสะเกษบ่ พระรัตใด โอ้ พระอาจารย์อำเภอเมืองศรีสะเกษ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ถ่ายคลิป บรรยากาศกัน พระคุณท่านพระคุณเจ้าจากศรีสะเกษ ศรีสะเกษบ้านอีหลาอุ้งอิงตัวนี้ นะครับ คลิปนี้พาพี่น้อง มาเที่ยวชมบรรยากาศเมืองโบราณกันนะครับพี่น้อง เสร็จภารกิจเรียบร้อยเมื่อกี้ถามน้องเจ้าหน้าที่ว่า พระคุณ เจ้า จากศรีสะเกษว่าซั่นครับ มาจากไสเดี๋ยว มีจังหวะเดี๋ยวสิไป สอบถาม เพิ่นสิรู้จักอีหลาน้อยเฮาบ่น้อนี่อ๋อ ศรีสะเกษนะครับ พยายามเข้ามาในพื้นที่เมือง โบราณครับเมืองฟ้าแดดสงยาง ตรงนี้จะเป็น เจดีย์ สถูปที่ บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ในสมัยนั้นนะครับพี่น้อง ในสมัยธรวดี พันสี่ร้อยกว่าปีมาแล้วครับเนี่ย เมือง เก่าเมืองโบราณ อันนี้ก็ตั้งอยู่นะครับ บ้านเสมา หมู่เจ็ดตำบลหนองแปนอำเภอมาไซจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เอามานี้แนะนำสถานที่พื้นที่ สถานที่ท่องเที่ยวให้ พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อมาก็ได้มากราบไหว้ขอพรนะครับสักการะขอพร นี่ครับบรรยากาศ ยามเย็นแดดลมลมตกครับ ในพื้นที่ช่วงนี้ก็ มี นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่เข้ามากราบไหว้สักการะขอพรมาเรื่อยๆครับ พื้นที่ก็เตรียมจัดงาน โอ้บรรยากาศร่มเย็นนะครับ เมื่อคืนเป็นไงครับพี่น้อง อีหลาเฮาเสียงมาเต็มนะครับเสียงมาเต็ม ถือว่าเกือบเกือบจะเต็มร้อยนะครับ จัดเต็มเลยลองเมื่อคืนลองเพลงนะเสียงแจ๋วเลยนะครับ ทั้งช่วง check sound แล้วก็ช่วง คอนเสิร์ตนะครับพี่น้อง ดีใจนำครับดีใจนำ ช่วงคอนเสิร์ตกับพ่อโจเพิ่นบ่ได้บ่ห่างครับบ่ห่าง ก็อยู่ข้าง ลูกสาวตลอด คืนอยู่ที่ท่าตูมนะครับ ถือว่ามาเต็มมาเต็มร้อยนะครับ อีหลาน้อยเฮาเสียงมาเต็มร้อยเลย เพลง ที่เพิ่นแกะเพลงของพี่เวียงนะครับก็ถือว่า โอ้ทำได้เต็มที่ครับ เมื่อนี้ก็ เบิ่งในคลิปพ่อเอกมันตื่นขึ้นก็ซ้อม ซ้อมเพลงแล้วครับ อีหลาก็ซ้อมเพลงตื่นขึ้นก็ บ่ปล่อยเวลาว่าง นะครับให้เสียเปล่า นะครับขึ้นมา ซ้อมเพลง นะครับ ท่องเพลงให้ ให้ชินให้ อ่าให้คล่อง บรรยากาศก็ นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าอีหลาเฮาก็ เสียงก็มาเต็มแล้วล่ะครับ หลังจากที่ได้พักผ่อนนะครับ แล้วก็ไปดูแลรักษากับทาง อ่าคุณหมอเพิ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้สิ พามาเบิ่งบรรยากาศ ที่ลานพระธาตุยาคูเดี๋ยวสิถาม สอบถามพี่น้อง สายบุญเพิ่นมาจากไสแน่มื้อนี้ครับ เป็นไดเตรียมงานฮอดไสแล้ว
เตรียมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ จังว่าว่าสิเอา ดินมาถมนี่พอดี รถดินบ่ว่าง
อืมอืม อ่าครับพี่น้อง เอฟ ซี อีหลานะครับ พอดี ผมมาเจอนะครับ ยางกำลังถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งตอนนี้มาเจอพระอาจารย์จากศรีสะเกษครับนมัสการครับ พระอาจารย์จากวัด
แสงจันทร์
แสงจันทร์
อำเภอปรางกู
ปางกู่
จังหวัดศรีสะเกษ
ศรีสะเกษมื้อนี้มางานทั้ง
มางานวางศิลาฤกษ์ อุโบสถ วัดสะบัว
อ๋อครับ งาน วัดสะบัวกับมาลาไสเฮานี่เนาะครับเนาะ
กมลไสย
อ่าแล้วที่นี่ ผมก็เลย เห็นพระอาจารย์เลยขออนุญาตอ่าปางกู่ที่เร็วๆที่สาวน้อยเฮาไปอำเภอปางกู่ก็อยู่พื้นที่นั้นแม่นบ่ครับ
อยู่พื้นนี้แหละอยู่พื้นนี้
อ่าเพราะว่าผมก็ได้ไปงานนำเพิ่นอยู่ที่นี่ผมก็เพิ่งกลับมาจาก ศรีสะเกษวังสิ้นปีมื้อสามสิบเอ็ดก็ไปงานพระอาจารย์นั่นพระป่าอยู่วัดพระอาจารย์บ้านหนองคูไหมครับ
พระอาจารย์บุญหนุน
บุญหนุนกับบ้านอุ๋งอิ๋งขึ้นบ้าน
คือมัน
แสดงว่าพระอาจารย์ก็รู้จักอุ๋งอิ๋งเยือนบ่
รู้จัก
อ๋อพื้นที่ศรีสะเกษไม่มีใครไม่รู้แม่นบ่
ศรีสะเกษไม่รู้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ศรีสะเกษแล้ว
ไม่ใช่ซื้อว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยสร้างชื่อเสียงให้ชาวศรีสะเกษเนาะครับเนาะพระอาจารย์เนาะเพราะว่าขนลุกเมื่อวานนี่ ชาวต่างชาติ แฟนเพิ่นต่างชาติอังกฤษแฟนเพิ่นเป็นคนไทยเฮาเนี่ย พอผม มาดูงานกับทีมงาน ผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นเตรียมงานเนี่ย พอเดินถามกันเนี่ยออกมาเอาพูดเรื่องหมอลำเนี่ยเพิ่นรู้จักอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ
คนรู้จักทั่ว
ที่จริงแต่มามาที่เนี่ยนี่มา
ประเทศ
ปีที่แล้วนี่มาประทับใจ
ครับ
ที่พระธาตุยาคูนี่
พระธาตุเจ้าคู
พอมาวันนี้ครั้งที่สองก็ประทับใจอีก พอได้มากราบมาไหว้
ครับ
เพราะว่ารูปของพระธาตุยาคูนี่อยู่ที่วัดตะคองตมา
อืม นี่เหรอ
รูปเนี้ย
รูปนี้
รูปที่เขา เขียนด้วย ลายน้ำ ด้วยสีน้ำเขียนสดๆแล้วเขาประมูลไปแล้วก็ไปถวายที่วัดอาตมา
ครับ อ๋อ
เลยเลยได้นับถือมาเลย นึกถึงตลอด ก็เลยมาพบมาเจอวันนั้นมางาน บวชพราหมณ์แจ็ค
ครับ
ก็เลยมาเที่ยว
เนี่ยสถานที่แห่งนี้
มาเคารพ
อันนี้ก็วิ่งวิ่งนี่ก็มาแก้บนนะครับเขาเขาสอบสอบสอบได้
แก้บน
อันนี้ก็น่าจะสาย น้องพวกจบใหม่แล้วสอบบรรจุได้
สอบบรรจุได้
อ่านั่นมากับแม่
โอ้
อยู่นี่ก็ความเชื่อครับ
ความเชื่อความเชื่อ
ครับ
ดีดีแล้วเนี่ยเยอะเนี่ยผอนี่ผอโรงเรียน
อืม
น้องแคนไอ้มันแคนดง
ศรีสะเกษ
ศรีกิจราศีสไล
ราศี อืม
ท่านก็เห็นมามากับอาตมา
ครับครับเพราะว่าพระธาตุเราเนี่ยพันสี่ร้อยกว่าปีเนาะสร้างตั้งแต่สมัยทวารวดี
ใช่ใช่ อาตมาชอบเพราะหนึ่งอาตมาเคยไปอยู่อินเดียมาไปอินเดียมาสองปี
ครับ
ก็เห็นอย่างเงี้ยมันเลยประทับใจโอ้บ้านเราก็มีอย่างนี้ มันน่าจะอนุรักษ์มากราบมาไหว้พามาเที่ยวพามาสายบุญมาทำบุญ
ครับครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยมาพากันมานี่
ครับ
ถ้ามากับมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะไม่จะไม่ผ่าน เอ่อพระธาตุครูผ่านไม่ได้
ผ่านไปเลยบ่เนี่ย เออต้องเข้ามา
ผ่านไม่ได้เพราะว่าอย่างใจมัน
มากราบ นมัสการเพิ่น
ใจแล้ว
ครับ
ใจมันเคารพท่าน
ครับ
เพราะพระธาตุยาคูนี่คือหมายความว่าเป็นพระคู่จะบอกว่าไงว่าสถาบันเท่าคือพระคู่พระคู่ใหญ่
ครับครับ ครับ
ที่ญาติโยมเคารพนับถือ
ครับ
นับถือก็เลยไม่สร้างเป็นพระธาตุขึ้นมาเรามรณภาพ
ครับ
เนี่ยอย่างนี้ อาตมาว่ามันเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่งามอยู่แล้วมาญาติโยมพาญาติโยมมา แต่ว่าประทับใจ
ครับครับ
มาแล้วประทับใจแล้วชื่นใจ อาตมาว่าชื่นใจแห้งได้มากนี่
ครับ
ไปแล้วก็มีมีแห้งเพราะว่าได้มีรูปเพิ่นอยู่ในวัด
ครับ
ยังงามเลยเขามาประมูลอยู่นี่เลย
ครับ แม่นแม่นว่าน่าจะเป็นการประกวดมีภาพวาดประมูลอยู่นี่เด้ครับบัดนี้เพิ่นเอาไปถวายวัดพระอาจารย์แม่นบ่
นี่แหละ ถอยมาเพราะว่าเป็น ผู้จัดการธกส ธกสอำเภอปรางกูสมัยนั้นน่ะ
อืม
ทีนี้เขาไปอยู่ที่ห้วยทับทัน
ครับ
ท่านโยธินดีมาก
ครับครับ
เนี่ย แต่ท่านจะมาทุกปี
ครับ
เนี่ยท่านว่าจะมาอีกแล้ว
นี่งานเชิญนะครับ เชิญช่วงอ่าเดือนกุมภาช่วงงานมาฆะ
อ๋อ
จัดสิบวันนะครับ
อ๋อ
ช่วงวันมาฆะนะครับงานมันสิท่วมกันกับสามพระธาตุคือพระธาตุนาดูนพระธาตุยาคูแล้วก็พระธาตุพนม
อ๋อ
ช่วงห่วงเดียวกันครับ
นั่นห่วงเดียวกันเลยเพราะเขาจะ
แม่นครับ
จะมาจะ คือจะไปไหว้ก่อนพ่อไอ้ท่านมนี่แกก็จะโค้งมา จะมาที่นี่ สุดท้ายแล้วก็จะกลับเลย
ครับ
พอจะ เวียนไป
ครับ
ไปสารคามแล้วก็มาเนี่ย
ครับ อืม อ๋อ
เนี่ยโยม
ขอบคุณพระอาจารย์ครับ
เอาเอาเอา
ครับครับขอบคุณครับ
เอา
จังว่าพาพี่น้อง
สัมภาษณ์ด้วยกันด้วย
อ๋อ พอดี ในบรรยากาศสถานที่ นะครับ เป็นเจ้าของพื้นถิ่นแล้วก็ ต้อนรับพี่น้องสายบุญสายมูเพิ่นมานะครับ เอาบรรยากาศนะครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้นะครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนอ่าสิเลิกงานนะครับ พี่น้องสายบุญนะครับที่เข้ามานับถือ นับถือองค์พระธาตุนะครับเพิ่นก็มาขอพรนะครับ เมื่อกี้มาจากศรีสะเกษแม่สวัสดีครับไอ้ทีมไปทางไหนล่ะโอ้ยพูดยายร่วมไปแล้ว พี่น้องเพิ่นมาจากศรีสะเกษพระอาจารย์เพิ่นมาไหว้ขอพร
อ๋อ
น้องเพิ่นนั่นวิ่งแก้บนบ่นี่แม่
แม่นค่ะ
เพิ่นได้หยังเพิ่นสอบหยังได้
ไปสอบ สอบหยังล่ะแคท สอบหยังเกาะ ผู้ใหญ่
สอบหยังได้เนาะทางนั้นโอ้เพิ่นมาขอพรจากปู่ธาตุ
บัดนี้แม่เพิ่นว่า เพิ่นนานเอิ้นโตหลายเลยว่าสิให้สอบตำรวจเดือนเมษานี่สิมาขอใหม่อีก
บ่ ขอมาอีกแต่อันนี้สอบพนักงานได้แล้ว
ค่ะ ได้ที่สิบสี่หั้นบ่ทันเอิ้นโตอยู่
สิบสี่ อ่าของรัฐวิสาหกิจเฮาบ่
แม่นค่ะ
ในในจังหวัดใด
เขตสอง ไอ้ สมเด็จ โอ้ ห้วยเม็ก ห้วยเม็กเขตสองห้วยเม็กค่ะ
โอ้ เอาอันนี้ผมก็เว้าคือว่าผมก็มาขอนำปู่ธาตุนี่ก็หลายอย่างอยู่ผมก็สำเร็จอยู่เรื่องการเรื่องงานผมจั่งซี้ล่ะผมก็มาขออ่า
อั่น ยังว่า อั่น ท่ารอเอิ้นโต แต่ว่าหั้นสอนอยู่นี่ล่ะใกล้ใกล้นี่ล่ะ สอน
อืมตอนนี้เพิ่นสอนอยู่เป็นครูครูสอน
ค่ะ ครู อั่น นี่ล่ะ ช่วยสอนนี่ล่ะ ครูเอกชน
ครับ ครับแม่อยู่บ้านใด
อยู่ใกล้ใกล้นี่ค่ะ อยู่บ้านตูม
โอ้
ตำบลฆ้องชัย
ครับครับ
อยู่ฆ้องชัยเรานี่ล่ะ
ของใช้เฮาเอาแม่พอดีเอาถ่ายบรรยากาศพี่น้องเฮาบ้านเฮาบางคนเพิ่น
ค่ะ <laughs> มาแต่ศรีสะเกษว่าติ
ตอนนั้นเพิ่นมาแต่ศรีสะเกษครับ
อ๋อ ไกลอยู่เดะ
ไกลอยู่ครับไกลอยู่เอาครับแม่ขอบคุณหลายครับแม่เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้พาเพิ่นพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับถือว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยพระอาจารย์เพิ่นว่าถ้าผู้ใดบ่รู้จักอุ๋งอิ๋งแสดงว่าเป็นคนศรีสะเกษว่าซั่นครับเอาสั้นๆง่ายๆมีความหมายนะครับที่ว่าอีหลาเฮาสร้างชื่อเสียงให้ศรีสะเกษไปที่ไหนคนก็รู้จักเนาะครับพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามทางช่องสอหนุ่ม